สวัสดีครับผม JRY นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม My Hero One's Justice 2 นะครับโอเคแล้ว part นี้ก็เป็น part ที่ เจ็ด นะครับผม แล้วก็ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เหมือนเราเตรียมตัวที่จะบุกไปช่วยเอลิแล้วนะครับผมเราก็เรียกฮีโร่โปรฮีโร่ทั้งหลายมารวมตัวกันที่เอ่อ ไนอายนะครับบริษัทของไนอายเพื่อที่เราจะไปบุกไอ้พวก ไอ้พวกยากุซ่ากันประมาณนี้งั้นเราก็ไปลุยในเรื่องกันต่อเลยครับผม โอเคครับมาเรามาต่อกันจากคราวที่แล้ว
ナイトアイの調査によりエリちゃんの居場所が判明した。
ต้องขอบคุณไนอายที่ตอนนี้ เราหาบ้านของไอริเจอแล้วเอ้ยเอลิเจอแล้ว
作戦決行日、多くのヒーローと警察が
แล้วก็มี
死へ八歳会の本拠地に集まった。
มีฮีโร่กับตำรวจจำนวนมากอยู่หน้าบ้านนั้น
警察の方が令状を読み上げたら、私たちは速やかに突入となります。
โอเคไปหาทางที่ปลอดภัยประมาณนั้น
しかし皆さん。
何なんですか。
อะไรกันล่ะเนี่ย
朝から大人数で。
ฮะ มีคนมาเยี่ยมเต็มเลยประมาณนั้นไป
感づかれたか。ここは琉球事務所の方々に任せ、先に入ります。
มันรู้ว่าเรามาที่นี่ โอเค ให้พวกหน่วยริวคิวจัดการพวกเราไปข้างในกัน
私たちで対処するよ。
รับทราบ ไป
ここだ。
ให้ฝั่งของอุรารากะจัดการนะครับ
この下に隠し通路が
ไอ้พวกตัวข้างนอก
あった。
อืม โอเคมีทางเปิดตรงนี้
もうすぐだ。急ぐぞ。
พอเราเข้าไปกันเร็วๆ
行き止まり？いや、壁で塞いであるだけです。
เอ่อทางตันอย่างนั้นเหรอ
ただかなり厚い壁です。
เหมือนจะมีทางอยู่ข้างในนะครับ
来られたら困るって言ってるようなもんだ。
เอ่อถ้าชิสกิอะไรวะเนี่ย โอเคประมาณนั้นถ้าชิสกิมาดาวอย่างนี้ก็จัดไป มั่วนะครับตรงนี้ เฮ้ยอะไรอะ
レッドガントレット。
เลดกันเลย
オールフルカウルシュー ト スタイル。
One for all full cow ชูสไตล์นี่ไป
進みましょう。
พอเราต้องไปต่อ
なんじゃてめえら。
พวกแกมาทำอะไรกันที่นี่
デク、レッドライオット、
deku เลเลยออด
応戦するぞ。
ไอคนนี้เป็นของพวกนาย อ้าว <laughs> มา
布石は打っておく。
อุ้ย อุ้ยโอ้โหย มาถึงก็โดน
可能性の問題だ。
เปิดมาไม่ดีเลยนะครับอาจารย์ซาว่า อุ้ย
諦めたか。
นี่ไง
蹴りやがって。
มามานี่มานี่บล็อกก่อนหนึ่งทีอุ้ยโอ้โหเกิน โอ้ย แล้วมันใช้เป็นท่าเดียวไงวะ
テストだ。
นี่ไงนี่ไง
対処済みだ。
มาเก่งเก่งนักเหรอฮะ น่าใช้เป็นท่าเดียว
これで
โอ้มันก็หลบมาน่ายากเราไม่น่าโดนเลย นี่ไงนี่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 
加減は
เปี้ยง ตายไม่ตายเฮ้ย
格闘だ。
มานี่มานี่มานี่
予想通りだ。
ปับ โดน
合理的に
มา
切り上げて。
ลงละลงละ อาจารย์ว่าไง
痛いとこはついてく。
พาสอัลต้า โดน
明らかだ。
แตกซะ บึมบึม อย่างน้อยก็จบสวยนะครับถึงเราจะพลาดไปประมาณสามที <laughs> วิน อิเลเซอร์เฮดนะครับ
その抵抗は非合理的だ。
นี่ เป็นตัวที่เหมือนจะไม่เก่งนะแต่เก่งจัด
Excellent。
โอเค แรง A ได้อยู่ โดนโจมตีเยอะไปหน่อยนะครับ เนื้อ story ไปกันต่อ
道がうねって変わってく。
ระวังทางเดินมันเปลี่ยนรูปร่าง
ヴィランの個性だ。地下を形成するコンクリに入り込んで
นี่เป็น อัตลักษณ์ของพวก villain อย่างนั้นเหรอ
一迷宮となってるんだ。
โอเค ไปต่อ
スピード勝負、奴らも分かっているからこその時間稼ぎでしょう。
เอ่อเราต้องไปให้เร็วที่สุด
先に向かってます。
ฉันขอไปก่อนนะ อ้าว พื้นร่วง
おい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 、
ดีดีดี
空から国家権力が。不思議なこともあるもんだ。
<laughs> พวกฮีโร่ที่ตกไปมันต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆ
よっぽど全面戦争したいらしいな。さすがにそろそろプロの力見せつけ。
ฉันจะทำให้แกเห็นเองว่าโปรฮีโร่ทำอะไรได้บ้าง ประมาณนั้น
プロがこの場にとどまっているこの状況がもう思うツボだ。
ฉันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ แต่ว่าฉันสู้กับพวกนายได้
こんな時間稼ぎ要員、俺一人で十分だ。
ไป
俺なら一人で完封できる。皆さん、ミリオを頼むよ。あいつは絶対無理するか
ตรงนี้ให้ฉันจัดการเอง ทุกคนไปกับมิริโอเลย
ら助けてやってくれ。
<laughs> โอเค ประมาณนั้น ต่อนะครับ เหมือนเราจะได้เล่นเป็นรุ่นพี่คนเมื่อกี้
ファットたちを先に行かせ、俺はさんにんの相手をすることになった。
เอ่อแฟตกรรมและหน่วยจู่โจมไปแล้ว
早く倒してみんなの元へ行かなきゃ。
โอเคตอนนี้ฉันสู้กับพวกฮาร์ดไซไคอยู่ ฉันต้องจัดการมันให้เร็วที่สุด และกลับไปรวมตัว
お前たちは逮捕される。俺に勝っても先はない。
<laughs> ถ้านายไม่รีบจัดการฉันแล้วก็นายแพ้แน่
後先なんか知ったこっちゃない。俺たちはいらぬ人間だと徹底的に打ちのめされた。そんな俺たちに価値を与えてくれた男のため。
โอเคก็ตัวร้ายแบบตัวร้ายก็บ่นแผนของมันอะไม่มีอะไร
恐怖で従ってるんじゃない。洗脳に近い。
มันดูไม่กลัวเลยอย่างนั้นเหรอ
食べたものの特徴を再現する。俺のこの個性で
แต่ร่างของฉันคือทำตามของที่กินเข้าไป
できることすべてを。
ฉันจะหยุดพวกมันไว้ ด้วยสิ่งนี้
生きる価値を見出せなくなった人間、
พวกฮีโร่เนี่ยมันไม่เข้าใจเลยเลยนะ
わかんねえだろ。そんな俺たちゴミを拾って再利用してくれる。
ใช่ ช่างมันไม่รู้
諦めろ。俺はサンイーターだ。
อ๋อ ฉันคือแสงที่สามารถกลืนกินพระอาทิตย์ได้ เพราะฉะนั้น ฉันคืออะไรวะ ผู้กลืนกินดวงอาทิตย์ Sun Eater เป็นชื่อฮีโร่เขาปะวะ
ミリオは
นี่ไง
すごいな。
อุ้ย
いつも明るく前を
มิริโอนั้นสุดยอดไปเลย ไอ้ แล้วมันเก่งขึ้นปะวะพวกมันอะ
太陽みたいで。
<laughs> หรือมัวแต่อ่านวะหรือไม่ตั้งใจเล่น
俺はダメだ。
俺知ってるんだぜ。
โอเคไปครับ
お前が本当は
รุ่นพี่ทามากิลุย
すげえ明るくて楽しいやつだってこと。
ขอเดือดเดือด เดือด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 พูดเบามาก
お前の言葉で言うと、お前は太陽よりもすごいってことになる。
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอ้า หลบแล้วหลบไม่พ้น
太陽なんか霞んじまうだろうね。
เฮ้ยมิโลเงียบๆก่อนดิกูตั้งใจสู้อยู่
開けろ。
มาดิมาดิ
逃がさない。
นี่ไงมันหลบได้ มานี่
大きくすれば
โดนซะ กระทืบ โอซันนิเตอร์ไอ้หนู นี่ไง
糸口を
เปี้ยง
合図を変えて
ไม่โดนไม่โดน
防ぐ。
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดน ครึ่งหลอดแล้วซันนิเตอร์
振り抜く。開けろ。
พยายามหน่อยซันนิเตอร์คุง นี่ไงไป
伸ばしてきた個性で
พาซาต้า
思い切って。
โดนแน่ๆนี่ไงหอยกาบเหรอแค่นี้ อ๋อ อุ้ยอะไรวะเนี่ยอันสุดท้ายอะ ปลาเหรอเออปลาจริงด้วย ไอปลาที่หัวมันดาบนะครับ วิน น่าได้แค่บีป่ะดูทรง
俺は太陽すら食らうものだ。
อุ้ยเท่ว่ะ <laughs> แต่มือมันหอยกาบนะ อ่าบีจริงด้วย New Story
ここを任されたからには負けるわけにはいかない。お前たちにも譲れないものがあるだろうが、ここは押し切らせてもらうぞ。
ฉันไม่สามารถให้นายชนะไอการต่อสู้นี้ได้
正義ずらしたヒーローなんかに
ก็ธรรมดาที่ฮีโร่จะไม่เข้าใจแต่ว่าฉันไม่สนใจหรอกนะว่านายจะเข้าใจหรือไม่อะ
俺たちの気持ちはわからんさ。お前はここで死ね。
ยังไงฉันก็จะฆ่านายซะ
そうはさせない。
ฉันมาให้โอกาสนายแล้ว
サイズ可変、
โอเคตอนนี้
特徴自由選択、
ตั้งสมาธิ
複数同時再現、できる全てを
เลือก
収束させろ。
มาสักตัวหนึ่งถ้ามาตายของฉัน
混成対価
วัสไฮบิด
キメラ
คิเมล่าคาเคน
クラーケン。
นะฮิฮิ ทำไมผมเห็นได้ใช้ท่านี้เลย โอเคครับมาต่อกัน
玉木を信じ先へと進んだ俺たちやったが、
เราเชื่อมั่นในตัวทามากิว่าจะผ่านไปได้
根底に入り込んでいる極道から奇襲を受けてしもうた。
เราเลยมาต่อ ตอนนี้เราโดน surprise attack อีกแล้ว
イレイザーをかばった俺とレッドライオットは別の部屋に飛ばされて
จากพวกสมาชิกกลุ่มยากุซ่า ฉันกับเลไลออดตกมาจากอีกห้องหนึ่ง
分断されてもうたんや。
โอเค แล้วก็ถูกแยกจากทีมจู่โจม
俺は思うんだ。
หรือว่านี่คืออะไร
喧嘩に銃や刃物は無粋だ。
มีดกับปืนยังไงล่ะ
その身に宿した力だけで殺し合うのがいいんだ。
<laughs> นายเข้าใจใช่ไหม ประมาณนั้น โอ้ยเลไลออดโดนน่วม
レッドライオットのダメージも相当。やっぱやるしかないな。下手すりゃ死ぬが。
ฉันไม่มีทางเลือกถ้าฉันไม่สู้ เอาพวกเราทั้งคู่ตายแน่
お前の腕が上がらんくなるのと俺が耐えきれんくなるの、どっちが先か。
ในตอนสุดท้าย
矛と盾、
มันก็จะผ่านไปได้
どっちが強いか。
อะไรวะ มาดูว่าหอกหรือว่าโล่อะอันไหนมันจะแบบว่าอยู่ได้นานกว่ากัน
勝負してみようや。
โชว์ฉันดูสิในสิ่งที่แกมีน่ะ
お前いいデブだな。
นี่มันดีมาก ดีมากๆไอ้อ้วนแต่ว่าเขาเรียกน่าจะประมาณนี้เขาเรียกแฟตโซอ่ะ เอามา เราเล่นเป็นแฟตกรรมนะครับ มานี่ตาอาจารย์โชว์ของ
俺の盾でこっからよ。させん押しつぶす。
มามา อะไรอะไรเรียกใครอ้วนมึงโดนมึงโดน มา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  บล็อกก่อนบล็อกก่อนตั้งท่า รับการโจมตี นี่ไง อุ้ยอุ้ยโอ้โหท่านี้มันบล็อกไม่ได้ มานี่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 บังอาจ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 
俺の盾で強いな。
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ท่านี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไรวะ อยากรู้อ่ะ มาดิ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  นานไหมนานไหม
ほら来いよ。
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยนี่ นี่ไงมานี่มานี่มานี่เก่งเหรอเก่งเจ๋งเหรอ ตอนแรกจะดูว่ามันใช่ท่าอะไรที่พิเศษหรือเปล่านะแต่เหมือนจะไม่มีอะไรหรือผมก็อาจจะยังเล่นไม่เป็นอุ๊ย จบแล้วพาตาต้าไม่ได้โอ๊ย
やってやる。
มัวแต่เล่น <laughs> ติดเล่น มานี่ไอเวน ตายไปซะ นี่ไง
もう終わりか。
จบง่ายไปแล้ววะ <laughs> พอเห็นท่าไม่ตายของแฟตกรรมเลย วิน น่าได้ บี เหมือนเดิม <laughs> กินเพิ่มนะครับ บี ป่ะ โอเค บี New Story ไป เออ
俺の脂肪でもここまでの衝撃が来るとは。
มันต่อยเหมือนกับกระสุนเลย แขนของฉันแตก ฉันหยุดเขาไม่ได้
あれだ。いて。アンブレイカブル徳田。
อย่ายอมแพ้
ほんまに負けや。
ถ้ามันทำลายจิตความมุ่งมั่นของนายแล้วก็ นั่นหมายความว่านายแพ้แล้ว
とこに戻るぞ。
อือฮึ
楽しくなってきたな、おい。俺は殺し合えれば何でもいい。がっかりさせんなよ、デブ。
เออ สิ่งที่ฉันต้องการเพียงอย่างเดียวคือสู้จนตาย
まだ倒れねえでくれよ。
และนั่นคือทุกนั่นคือทุกอย่างที่แกจะได้รับ มาดูดิเรื่องเรื่องกำลังเจ้มจน
始めようぜ、いいデブ。
มาไอ้เจ้าตัวใหญ่
あかん、こいつ
อย่าแล้ว เจ็บมาก
どんどん調子上げてきとる。
ฉันเริ่มรู้สึกถึงการโจมตีของเขาแล้ว
ちゃうか。
ファット、
แฟต
俺をかばって
เขาปกป้องฉัน
衝撃を受けきれてねえはずなのに、何やってんだよ。
เอ่อ
強くなった気になって飛び出て
หมัดของเขาจะทำให้เขาล้มลง
自慢の必殺技あっさり破られて
เกิดอะไรขึ้นกับฉันกัน
足手まといになっちまって。
ฉันมั่นใจว่าฉันเก่งขึ้นแล้วนะ ทำไมเขายังทำลายท่าไม้ตายของฉันได้อยู่ แล้วตอนนี้ฉันควรจะทำยังไงประมาณนั้น
おいおい、
เกิดอะไรขึ้นเข้ามาสิ
がっかりさせんなよデブ。まだ倒れねえでくれよ。
เอ่อ
やっと肩が温まってきたとこなんだから。
แกแกยังไม่
次行くぞ。
จัดการฉันเลยนะ เรายังมีทางอีกไกลนี่มันแค่ warm up เท่านั้น
レッド
เลด
割れたそばから固めてけ。
ฉันจะแข็งขึ้น และช่วยแฟตกัม นี่เบ่งพลังแล้ว
こいつ耐えた。
แกอีกแล้วเหรอ
気は軽く吹っ飛んだはず。
ทำไมแกยังยืนได้อยู่
お前いいな。
ฉันทำให้แกล้มไปอีกรอบเอง
もっとやり合おうぜ。
ไอ้หนู ไป เอามาแล้ว เราต้องใช้ท่าไม้ตายสู้ปะไม่ใช้ท่าไม้ตายสู้ปะ
本当に怖え時、本当に命を懸けて動かなきゃいけねえ時、てめえの本性が現れる。
มา มามา
命と向き合って
นี่ไง
その上で一歩踏み出せる人間が
มาดิมาดิ มาดิเลไลออดแม่งโหดด้วยจริงๆแล้วอะ
ヒーローになれるんだ。
เอ้ย
心のあり方だ。
เอ้ยเอ้ยโอ้โหเสือกเดินไปโดน
男とは格が性差じゃねえ。
มา
心を持つとか
นี่ไงเก่งเหรอเก่งนักเหรอ
恐れ知らずだとか、そういうことでもねえ。
หมัดเหมือนกระสุนเหรอนี่ไง
一度心に決めたなら
สวน
それに準じる。
แล้วกูแข็งปักไง
俺は
กูแบบว่าแข็ง
守れるヒーローになる。
ปังไงเข้าใจปะ เปี้ยงเปี้ยง
ド派手
เปี้ยง มาเด
気に入った。
มาเด อุ้ย
なんだ、
อุ้ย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 
飛ばしていくぞ。
อ้า เอ้ย
やる。
นี่
ほら見ろ、
นี่อะแตกไปดิ
男の意地だ。
เปี้ยง มา
腕が鳴りまくるぜ。
ลุยเลยเลดไลออต
まだする。
นี่ไง เรียบร้อย
終わりか。
นิ่มเป็นวุ้นนึกว่าจะมีร่างพิเศษให้เราเล่น ไม่มีนะครับ <laughs> วิน
これが男の生き様だ。
เฮ้อจอก <laughs> แรงเอส
アメージング
โอ้ก็ได้อยู่
ストーリー。
New Story
甘く見とった。俺も
เออ
お前らもレッドライオットっちゅうヒーローの男気よ。
ตอนนี้เราเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงชื่อเลสไลออต ไป
ここ立て勝負、こっちの勝ちや。
นี่คือการต่อสู้ของหอกและโล่ และพวกเราชนะ นี่
霧島君、
เฮียโคตรเท่คิริชิบะคุง
こないなってまで
นายทำดีมาก ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
大丈夫や。
นายพักได้แล้วล่ะ
もう
โอ้แฟนกรรมแม่งคนหล่อ
まだだ。
ฉันอยากจะบอกว่า
と言ってもこっちも骨がいっちまって腕が上がんねえ。
เรายังไม่จบหรอกนะ จนกว่ากระดูกทั้งหมดของฉันมันจะแตก
そ
の男、
ฉันไม่สามารถใช้แขนของฉันได้แล้ว
手当てしろ。奥で応急処置ぐらいはできる。
ดูแลไอ้หนุ่มคนนั้นให้ดีล่ะ
罠やん。
นี่มันกับดัก
罠張る男に見えるのか。
ฉันดูเหมือนคนที่ใช้กับดักอย่างนั้นเหรอ
俺はその赤髪が気に入った。ちゃんともう一回やりてえんだ、
อ่า impress แปลว่าอะไรวะ
その男とよ。
เอ่อ ฉันแทบจะรอไม่ไหวที่ได้สู้กับไอ้หนูนั่นอีกรอบนึง กับการต่อสู้ที่ความเป็นความตายอ่ะ ครั้งต่อไปนะ
情けなかった自分に見せてやり。今君、
นายมาที่บริษัทของฉันด้วยความ
ヒーローどころか敵さんにまで認められる男になってもうたで。
มุ่งมั่น ดูนายตอนนี้สิ นายเป็นฮีโร่ตัวจริงแล้ว นายจัดการกับ villain ที่แข็งแกร่งกว่านายด้วยซ้ำ ก็จัดได้ว่าปิดฉากกันสวยงามสำหรับเรดไลออต
八斎会のアジトに侵入し、
โอเคมาต่อ
千崎や幹部の姿を探す俺たちだったが、
พวกเราเข้ามาในฐานของฮัตไซไค
俺をかばい、パッドガムとレッドライオットが分断され、
เอ่อเพื่อตามหา ชิซากิ กับไอเด็กผู้หญิงตัวนั้นคนนั้นที่เขาจับไว้เป็นนักโทษ ฟัดกรรมเลนและออดได้ถูกแยกกลุ่มออกไป
その後も生き迷宮に手こずっていた。
อ่าฮะ
さらに俺たちを思わぬ敵が。
ไปต่อครับ ไม่มีอะไร
ナイトアイロックロック。
นายล็อกล็อก
壁が動いて
เอ่อผนังมันขยับอีกแล้ว
分断された。わしは
เดี๋ยวผมจะทำลายมันให้
ロックロック、
ล็อกล็อก
どうした？おい！
เกิดอะไรขึ้น
偽物が急に現れて襲ってきやがった。
เอ่อพวกมันโผล่ตัวมาแล้ว
気をつけろ。新手だ、まだどこかに。
ระวังด้วย มาโจมตีฉัน โอเค มันยังอยู่ที่นี่ สัก สักที่หนึ่ง
偽物、刀傷。
ฆาตกรเหรอ มีดอย่างนั้นเหรอ ฮะ
ヴィラン連合。
เอ่อ สมาพันธ์วิลเลน
また会えるなんて嬉しいな。
อืม ฉันมีความสุขจังเลยที่ได้เจอเธออีกครั้งน่ะ
嬉しいね、いずくくん。
น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ อิซึคุคุง
戸賀卑弥呼。
ฮะ ฮิเมโกะอย่างนั้นเหรอ เธอมาทำอะไรที่นี่
最悪。いや、
แย่แล้ว
ここで仕留めてしまえば帰って。
เอ่อ
ここまでだ、戸賀卑弥呼。
นี่คือโอกาสที่เราจะหยุดเขา เอ่อ หยุดซะ โทกะ ฮิเมโกะ อ่า มา ฮิเมโกะจังแล้วนะครับ
布石は打っておく。
หนึ่งในตัวละครที่ผมชอบเกือบจะที่สุดนะในเนี้ย
これで合理的可能性の問題だ。
ในในเรื่องเนี้ย
蹴り上げて。
ผมว่าเขาดูมีเสน่ห์ดีนะ น่ารักดี เฮ้ย บ๊อบ
浅いな。
出てきました。
トロイ。
นี่ไง นี่ไง
加減はできねえ。
โดน
めんどくせえ。
เฮ้ยเอ้ย
刺します。いい感じです。
軽いぞ。格闘だ。
เอา เอา กันให้อยู่
甘いな。
อาจารย์อาซาวะ
蹴り上げて。
怖い怖い。
トロイ。
นี่ไง นี่ไง
予想通りだ。
นี่ไง
うわ
โดน
これで
อุ้ย อุ้ย จุก จุก
痛いとこはついてく。
โดนแน่ โทกะ ฮิเมโกะ อุ้ย โอ้โห จบแล้ว
白い。
格闘だ。
นี่ไง นี่ไง นี่ไงเปี้ยง
甘いな。
รอดไหม เฮ้ย โอ้โอ้โอ้โดน โอ้ย
当て
俺
นี่ไง
加減
ตาย
ないか。
อดเลยพาซาต้า <laughs> พลาดไปจังหวะหนึ่งนะครับ น่าจะบล็อกก่อนแล้วค่อยใช้ น่าจะได้อยู่
その抵抗は非合理的だ。
นี่ มาแล้ว อาจารย์ไอซาวะ
アメージング。
Amazing Rank S New Story ไป
捕獲する。deku、離れてろ。
จับได้แล้ว deku ถอยออกมา
殺されるのは嫌だから。
เอ่อ I can say I like the idea of being killed. ฉันว่าฉันไม่ เออฉันพูดได้ว่าฉันไม่ชอบถูกฆ่านะ
バイバイ。
บายบาย
うかつ。かん。
ช่างมันไม่รู้ โอเคครับผม งั้น part นี้ก็คงต้อง
今さら分断だと。
จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
何を考えてやがる。気をつけろ、次の一手が。
อ่า พูดจบยัง โอเค part หน้าจะเป็นยังไงต่อก็ฝากติดตามดูด้วยนะครับผม
これは読めなかったな。
ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
さすがに予想外だ。
แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า
まさか貴様らが手を組んだとは。
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บาย